ก็เป็นนโยบายกองทัพบกเลยนะก็ให้มาดูแลคนที่มันไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะแล้วก็เพื่อเป็นพระราชกุศลถวายให้ในหลวงเพราะว่าธรรมดาในหลวงท่านก็มาดูแลนะ
พอบอกเขาเขาก็ดีใจ บอกทหารจะมาเยี่ยมเยียนแล้วให้ของด้วย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นะครับ
นะครับวิดีโอนะครับ
นะครับ
ไม้อยู่ไหนไม้เนี่ย
ต้องพยุง
ทรมานหรือเปล่าต้องพยุงไหม อ๋อไม่ไหวเลยแล้วไปไหนมาไหนเองได้ป่ะเนี่ย
ได้
พอได้อย่างเงี้ยเหรอ
วันที่13พฤษภาคมนี่แค่ออกไปเลือกตั้งนายก
เลือกมาแล้วนะคะ พอได้นะแขนเสือเรายังดีอยู่นะ ไปไหนได้ มันถึงที่เดือนนึงไม่เสร็จอ่ะ
เดือนนึงไม่ได้
ก็วันละชั่วโมงแล้วเนี่ยอาทิตย์นึงไปกี่วันวันหนึ่ง
มันหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าไปงออย่างเดียวนะ
ครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ เอิญสองตัว เต็มเขาเต็มเขา กดตรงนี้บัง ได้แล้ว
ตั้งใจเรียน นะโตขึ้นจะเป็นอะไร
เป็นทหาร
เป็นอะไร ฮะ เป็นตำรวจเหรอเป็นอะไรโตขึ้นจะเป็นอะไรหรือจะเป็นอบต เป็นอะไร
อบตสบายดี
เขาเป็นกำนัน